อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปด่วนข่าวด่วน วันนี้ล่าสุดวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ ล่าสุดเลยเนี่ย โอ้ วันนี้วันที่ 9 พฤษภา Boltประกาศข่าวด่วนล่าสุดมาให้กับ พวกเราเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ล่าสุดห้ามรับงานและส่งลูกค้าหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เส้นถนนราชประสงค์ ทาง Bolt แจ้งมาอย่างนี้ครับจากประกาศข่าวที่แจ้งข่าวสารแจ้งออกมาจากทางทีมงานของ Bolt Support นะครับ เขาแจ้งอย่างนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเส้นเซ็นทรัลเวิลด์หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เส้นราชประสงค์ ทั้งแนวเลย จะไม่สามารถรับลูกค้าณจุดตรงนี้ได้และไม่สามารถส่งลูกค้าณจุดตรงนี้ได้ก็คือพูดง่ายๆเส้นราชประสงค์ทั้งเส้น ลูกค้าเวลาเรียกใช้งาน จะปักหมุดให้ไปรับตรงนั้นลูกค้าจะไม่สามารถปักได้ เช่นกันครับเมื่อลูกค้าเรียกจากที่อื่นที่จะมาเซ็นทรัลเวิลด์ ลูกค้าก็ไม่สามารถปักหมุดลงตรงเส้นด้านหน้านี้ได้แต่ ลูกค้าสามารถปักหมุด จุดทางเข้าอื่นๆเส้นถนนพระรามหนึ่งด้านหลังเซ็นทรัลเวิลด์ด้านถนนที่วนออก ได้ Bolt กำหนดไว้3จุดในการรับและส่งลูกค้าที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเป็นไปตามข้อตกลงตามที่กทมเขาขอความร่วมมือทีนี้เวลาลูกค้าโหลดแอปขึ้นมาเนี่ย เมื่อเรียกใช้บริการจะเรียกรถที่เซ็นทรัลเวิลด์ลูกค้าไม่สามารถที่จะปักหมุดเส้นพระรามหนึ่งโทษทีครับเส้นราชประสงค์ได้นะครับเส้นราชประสงค์คือเส้นไหนบางท่านอาจจะไม่ทราบเส้นราชประสงค์ก็คือเส้นด้านหน้าห้างฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีว่าง่ายเส้นนี้ทั้งเส้นฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์ทั้งเส้น ไม่สามารถไปส่งได้ ไม่สามารถเข้าไปรับได้คำว่าเข้าไปรับไม่ได้คือลูกค้าไม่สามารถปักหมุดให้ไปรับตรงนั้นได้ไม่ได้แปลว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์รับลูกค้าไม่ได้นะไม่ใช่นะ แต่เขากำหนดจุดให้ลูกค้าไปขึ้นรถจุดอื่นแทน ตามแผนที่ที่ขึ้นมาทาง Bolt เขาแจ้งมาเห็นไหมครับมีจุดอยู่3จุด3จุดตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดตรงประตูทางเข้าออกห้างด้านอื่นที่ไม่ใช่ด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เท่านั้นเองครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทำเลกันว่าตรงไหนยังไงเพื่อนๆบางท่านอาจจะ นึกไม่ออกตรงไหนมุมไหนวะเดี๋ยวผมพาไปดู ตอนนี้ผมอยู่แยกราชประสงค์แล้วนะครับขวามือผมนี่ก็คือศาลท้าวมหาพรหมนะ ข้างหน้าเนี้ย ก็เซ็นทรัลเวิลด์ พอเราข้ามแยกนี้ไปนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็คือลงมาตำรวจเส้นถนนพระรามหนึ่งนะ จุดนี้แหละครับตั้งแต่หน้าห้างเนี่ยทั้งเส้นทั้งแนวเลยนะ ห้ามจอดรับและส่ง นะครับ เป็น ขอความร่วมมือจากกทมนะครับ นี่เลยเห็นไหมโอ้ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยเห็นไหมเนี่ยเดินอยู่เนี่ยแน่พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาก็ยัง ยังให้ความเรียบร้อยกับการจราจรอยู่นะครับเส้นนี้ทั้งเส้นนะเห็นไหมเอ๊ะวันนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่เยอะดีอบอุ่นดีจัง เดี๋ยวผมถ่ายยาวๆดูเลยครับเส้นนี้ทั้งเส้นด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย ห้าม รับและส่งนะครับลูกค้าจะปักหมุดให้มารับตรงบริเวณหน้าห้างจะไม่สามารถปักหมุดได้ เรารับลูกค้ามาจากที่อื่นเพื่อที่ส่งเซ็นทรัลเวิลด์ ก็ไม่สามารถมาส่งจุดนี้ได้ ถ้าส่งเนี่ยก็พี่ๆเขาก็คอยตรวจความเรียบร้อยอยู่นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูตอนนี้เนี่ยผมเห็นพี่ๆเจ้าหน้าที่ขับรถมอเตอร์ไซค์สายตรวจเยอะเชียวรอบๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย ทีนี้ส่งตรงไหนล่ะจุดที่หนึ่งเลยที่ผมจะพาไปดูนะครับ เราเลยหน้าเซ็นทรัลเวิลด์มาแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าด้านข้าง นี่เลยครับตรงนี้เลยนี่เลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวซ้ายมาประตูด้านข้างของเซ็นทรัลเวิลด์ว่าง่าย ประตูอื่นๆของเซ็นทรัลเวิลด์ส่งได้หมดรับได้หมดยกเว้นด้านหน้านะ มาดูกันเลย จุดแรกที่ผมพาไปดูนะครับ ที่สามารถ รับและส่งได้ ตรงนี้จุดที่หนึ่งที่สามารถส่งได้นะครับตรงที่มีรถพี่ๆรถแท็กซี่เขาจอดเนี่ยตรงนี้ส่งได้นะจุดที่หนึ่งเดี๋ยวพาดูยาวๆไปเลยนะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกผมก็เลยพามาวนดูซะเลย จุดที่สอง ตรงนี้เลยซ้ายมือเรา ข้างหน้านี่เลยเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่สามารถรับและส่งได้ ไปดูจุดที่3ครับ ผมขับวนรอบเซ็นทรัลเวิลด์ให้ดูเลยนะครับ เลี้ยวเข้าถนนพระรามที่1ข้างหน้านี้เขาเรียกถนนพระรามที่1ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็ไปสยามไปมาบุญครอง ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็ไปแยกราชประสงค์แยกพระพรหมเมื่อกี้เนี่ย ผมวนรอบห้างไว้ง่าย นี่เลยครับข้างหน้าบริเวณนี้นี่ เลี้ยวเข้าไปส่งตรงนี้ได้เลยนะนี่ จุดนี้แหละที่เราสามารถเข้าไปรับ และเข้าไปส่งได้อย่างปลอดภัย ก็ประมาณครับรอบๆห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะมีทางเข้าประตูอื่นที่ไม่ใช่หน้าห้าง เน้นว่าหน้าห้างถนนราชกทมขอความร่วมมือเน้นเลยนะครับเขาความร่วมมือ มีพี่ๆคอยตรวจความเรียบร้อยอยู่สม่ำเสมอ ก็ให้ความร่วมมือกันด้วยจะได้ปลอดภัยท่าน <laughs> ทีนี้บางครั้งบางกรณีเนี่ยหลายคนก็คงเจอลูกค้าเรียกจากที่อื่นเลยแล้วจะมาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วจะให้มันลงลูกค้าปักหมุดที่เซ็นทรัลเวิลด์ แน่นอนครับกทม ขอความร่วมมือว่าไม่ให้รับและส่งเส้นถนนราชประสงค์หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ทั้งเส้นถูกไหม ลูกค้าเขาไม่ทราบ ลูกค้าปักหมุดมาเซ็นทรัลเวิลด์รับมาจากที่อื่น พอถึงแยกราชประสงค์ลูกค้าก็บอกว่าจอดหน้าห้างเลยพี่ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นการสันนิษฐานวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ถ้าเข้าไปส่ง มีโอกาสที่จะเจอตรวจความเรียบร้อยกับพี่ๆ เจอตรวจตาความเรียบร้อยจากพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาแน่ๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วละแวกโซนมาบุญครองอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการตรวจตาความเรียบร้อยของเพื่อนๆเราของพวกเราที่มีอาชีพขับรถรับจ้างผ่าน application ตรวจความเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่ถูกต้องไหมจดทะเบียนรถรับจ้างไหมถูกต้องไหม มีโอกาสแน่ๆผมคิดว่าอย่างนั้นนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นผมถ้ามีลูกค้าเรียก ให้ไปส่งที่เซ็นทรัลเวิลด์ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมรับได้ ผมไปส่งแต่ไม่ใช่เส้นหน้าห้าง ก็ต้องไปส่งจุดอื่นลูกค้าไม่ทราบก็อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แอป Bolt แอปเดียวหรอกครับ เชื่อว่าทุกๆแอปก็ค่อยๆทยอยประกาศให้กับสมาชิกให้กับเพื่อนๆที่ขับรถผ่านแอปไม่ว่าจะเป็นแอป Grab แอป Lalamove InDrive หรืออะไรก็ช่าง เพราะเป็นการขอความช่วยเหลือจากกทมนะเนื่องจากว่าทำให้การจราจร อาจจะติดขัด ก็ประมาณนี้ก็ เมื่อเขาขอความร่วมมือมาเราก็ให้ความร่วมมืออย่าไปฝืน คิดว่าเจ้าหน้าที่ตรวจแน่ถ้าเลี้ยวเข้าไปไปฝืนเนี่ยเท่ากับฝืนชะตากรรมเลยนะ <laughs> จริงๆแล้วดีนะครับเพราะว่าทำให้การจราจรตรงเส้นหน้าห้างเนี่ยก็ ลดลงไปบางหน่อย เพื่อนๆที่ สัญจรเส้นนั้นเนี่ยก็จะได้วิ่งกันสบายๆ รถลาติดน้อยลงหน่อยไม่ติดเลยเป็นไปไม่ได้ติดน้อยลงแน่ๆจะสังเกตถ้าใครได้ดูข่าวติดตามข่าวสารนะครับก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นทางสยามพารากอนทางเซ็นทรัลเวิลด์เองหรืออะไรเองเนี่ยจะที่เราเห็นข่าวนะก็จะเริ่มมีการตั้งกรวย เป็นจุดว่าจุดตรงนี้ห้ามรถแท็กซี่จอดรถเมล์วิ่งได้อย่างเดียวนั่นนู่นนี่นั่นเป็นการจัดการจราจรให้เป็นระเบียบเพื่อความเรียบร้อยและ คล่องตัว ซึ่งเห็นด้วยนะครับก็โอเคพี่เขาว่ามาอย่างนั้น พี่เขาแจ้งมาอย่างนั้นเอาว่าไงว่างั้น พี่ว่ามาน้องก็น้อมรับทำตามเงื่อนไขทำตามข้อตกลงทำตามคำขอของพี่จริงไหม เน้นนะครับ เส้นหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เส้นราชประสงค์ ไม่สามารถรับได้ต้องไปรับจุดอื่น ไม่สามารถเข้าไปส่งได้ต้องไปส่งจุดอื่นความคิดเห็นส่วนตัวเน้นถ้าไปส่งหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ผมคิดว่าพี่ๆเขาอาจจะคอยดูเราอยู่แล้วเขาอาจจะออกมาทักทายตอนที่เราส่งผู้โดยสารอยู่ก็เป็นได้ซึ่งตรวจตาความเรียบร้อยก็โอเคนะ อบอุ่นดีใครอยากเจอพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ลองดู แวะเวียนไปดูคิดว่าอย่างนั้นนะความคิดเห็นผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเล่าให้ฟังก็ประมาณนี้ครับ ทุกอาชีพต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขพัฒนา อารมณ์อร่วย เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน นะครับฝากไว้นิดนึงครับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามคอมเมนต์มาใต้คลิป ถามเลยอยากรู้อะไรถามมาเพื่อนๆคนไหนรู้คำตอบของคำถามที่เพื่อนๆถามมาช่วยหน่อย ตอบคำถามให้เพื่อนๆหน่อยผมไม่ได้รู้ทุกเรื่อง อย่างข่าวนี้เนี่ยผมก็ได้มาจากน้องพจน์นะครับน้องพจน์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นน้อง FC ของช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนี่แหละเขาก็ส่งข่าวแจ้งข่าวมาผมก็เข้าไปดู ก็เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็เก็บกลับมาเล่าให้ฟังก็ขอบคุณน้องพจน์ด้วยที่ช่วยแชร์ข้อมูลดีๆประสบการณ์ดีๆเรื่องราวดีๆ ของการทำงานในแต่ละวันของพวกเราเนี่ยจะได้ราบรื่นเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลอะไรดีๆแจ้งผมได้นะ ผมจะได้เอามาเล่ามาตีแผ่มาขยายความมาประกาศต่อเพื่อจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นเราพวกกันมีมิตรยิ่งเยอะยิ่งดีจริงไหมเราพวกกันอยู่แล้วช่องเดี๋ยวป๋าพาไปมีสติกเกอร์นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วจะหมดแล้วเนี่ยใครอยากร่วมเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเป็นแก๊งเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไป สนใจสติกเกอร์แจ้งเข้ามาได้ใน inbox แฟนเพจเดี๋ยวป๋าพาไปนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ขออนุญาตเก็บค่าจัดส่ง30 บาทเป็นค่าส่งสติกเกอร์ให้ฟรีแต่ว่าค่าจัดส่งขออนุญาตเก็บหน่อย เน้นนะครับ ใครมีคำถามถามมาเลยคอมเมนต์มาใต้คลิปเพื่อนๆทุกคนทุกท่านช่วยกันตอบ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนตัวยงไม่จำเป็นต้อง FC ที่ตอบทุกครั้งไม่จำเป็นใครก็ได้ถ้าคิดว่ารู้คำถามรู้คำตอบของคำถามที่เพื่อนๆถามมาตอบได้ทุกคนขอเรื่องเดียวเราพวกกันเราเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรู สุภาพโตๆกันแล้วคุยกันแบบผู้ใหญ่ผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องและที่สำคัญผมก็ไม่ได้ถูกทุกเรื่องผิดพลาดได้ก็แนะนำเข้ามาคอมเมนต์มา น่ารักน่ารักหน่อยถ้าเกิดพลาดไปผมพลาดไปเล่าผิดไปหรือไม่เห็นด้วย ไม่ต้องแซะ บอกกันดีๆโตๆกันแล้วเพราะเจตนาผมไม่ได้โชว์รู้ผมไม่ได้รู้แต่ทุกเรื่องพอรู้อะไรมา อาจจะพลาดได้ที่มันคลาดเคลื่อนเรื่องความเป็นจริงใช่ไหมก็น้อมรับ ก็แนะนำกันมาด้วยความสุภาพโตๆกันแล้วเท่านั้นเองครับก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage เดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้าคราวหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวผมเก็บกลับมาเล่าให้ฟังครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอ้อ เพื่อนๆคนไหนสนใจสนับสนุนช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะ สมัครสมาชิกรายเดือนให้หน่อยนะ ขอบคุณมากเลยจะได้มีแรงเดินต่อ น้องพจน์เนี่ย FC คนเนี้ยน้องพจน์ก็สมัครแล้วสุดยอดขอบคุณมากขอบคุณมากเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
ไปด้วยคนดี